สวัสดีค่ะ แซ่บนัวออนซอนเดย์ค่ะ มื้อนี้อยากกินแนวเปรี้ยวๆ อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ก็มีหลายอย่างที่อยากกิน มีหมากค้อ กระท้อนนะคะ หมากตอง แล้วก็อันนี้ก็หมากองุ่นเนาะ อันที่อยากกินที่สุดก็คือหมากตองกับกระท้อนนี่ล่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆ มาจวดจ๊าดกันเลยพี่น้องป้องปาย ดูน้ำจิ้ม เบิ่งแจ่ว เหนียวคัก เหนียวปลาร้า แจ่วผงก็มี ซื้อหมากค้อเพิ่นแถมแจ่วผงมานำ แต่ว่าอันนี้สะใจกว่า เบิ่งหมากค้อเบิ่ง หมากค้อ ยามนี้บ่ค่อยมีหมากค้อยาก หาบ่ค่อยมี มันบ่แม่นยามมัน อันกลืนบืดเลยเด้อ ในมันนี่ อันเดี๋ยวมันก็สิออกมานำเอง บ่ต้องยาก นำอันมันว่า มันยังสิออกมา แซ่บๆ ลองเอาแจ่วนี่มึงดู พริกเกลือ จั่งใดก็บ่สู้แจ่วนี่ แจ่วนี่แซ่บ การันตี อันสีมันอยากแหล่ๆ เนี่ย มันบ่ได้เน่าเด้อ ใส่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็นไว้ มันก็เลยสีช้ำๆ สีช้ำๆ เอาฝนมื้อนี้ แต่ก็ตกแล้วล่ะ แต่ก็ยังฮ้อน แซ่บ หมากค้อซื้อมาเนี่ย ถุงหนึ่ง ข้างทางเนาะ เพิ่นขายอยู่ข้างทางแหม 20 บาท ถุงหนึ่ง 20 เหมือนไหม ลาวบอกว่า เอามาไกลอีหล่า เอามาจากปากซ่องพุ้นนะว่าซั่น มีหน่อย ได้บ่หลาย เขาเจ้าฝากมาขายพร้อม เขาเจ้ามีบ่หลาย แต่ว่าถามว่าส้มบ่ ปุ๊ ส้มอีหลีเด้อ หมากค้อบ้านนี่ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเด้อหมากค้อนะ มันบ่แม่นยามมัน ยังหากินยากอยู่ บ่ท้องเสียอะไรมันหูไป แซ่บค่ะ อันหมากตองนี่ก็จริงๆ มันก็มีต้นมันอยู่ดอก แต่ว่าฝนมันตก คร้านไปต่อยเอา แซ่บเนาะ แซ่บโพดแซ่บโพ มื้อนี้นี่บ่แม่นคุณป้าเด้อ เรียกว่า ป้าคือแต่งตัวคือเฒ่าแท้ คือยายเฉิม <laughs> มันฮ้อน จ้า ยายเฉิมกับยายเฉิม มันบลึดลงคอเลยนะเจ้าค่ะ อย่างแซ่บ หมากค้อแม่ หมากค้อ ป๊าด ส้มได้ใจอีหลี ส้ม ยอมรับว่าส้มจริงๆ แต่ก็สะใจ ก้อยกินแจ่ว อันนี้มาองุ่น แก้เผ็ด อยากมีเม็ด บัดนี้มากินหมากตาลเบิ่ง พี่น้องป้องปาย หมากตาล ลูกตาลนะคะ หรือว่าหมากตาล บ้านหนูนี่เอิ้นหมากตาล มะตาล มะตาล แถวภาคกลางก็สิว่าลูกตาล อันเดียวกันอะล่ะ ไปเฮ็ดลอยแก้วเนาะ แต่ว่าก็ซื้อมาหลายอยู่เด้ล่ะ แต่ก็ว่า โอ้ย คือสิขี้คร้านเฮ็ดลอยแก้วลอยกองแท้ <laughs> ก็เลยว่าเอามาปอกใส่ปากนี่ล่ะ บ่ได้เอามีดมานำ ใส่เล็บนี่แหละ นิ่ม นิ่มได้ใจ โอ้ย กว่าสิได้กินพี่น้องเอ้ย ซื้อซอยเพิ่นโลด เพิ่นผู้เพิ่นขายน่ะ กว่าเพิ่นสิไปเอาลงมาจากต้น เอาลงมาจากต้นแล้วบ่พอ ยังมาผ่าออก เปลือกมันแข็งๆ อะเนาะ โอ้ย เป็นตาย้านมีดผ่าถืกมือคัก แต่ก็เพิ่นชำนาญแล้ว ว่า โอ้ย ขายมานี่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ชำนาญแล้วล่ะลูกหลาน มีดผ่าถืกมือก็จักมันจักเทื่อ นับบ่ถ้วนแล้ว
แม่ แม่จะเอาเค้กทุเรียนมาให้
เออ อื้อหือ เค้กทุเรียน อื้อหือ มันมีขนมหวาน มื้อก่อนเฮ็ดแกงเปอะ แกงหน่อไม้ล่ะ แบ่งไปให้เพิ่น มื้อนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดขนมเค้กทุเรียน ขนมปังทุเรียนมาให้ เพิ่นมักเฮ็ดขนมบ้านเรา มากินเลย ขอสักชิ้นหนึ่งแล้วกัน หอมทุเรียน แซ่บ นึกถึงกาแฟทันที ขอบคุณหลายๆ เลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เพิ่นใส่ทุเรียนพร้อม นี่แหละ คือเขาเคยว่า มีปลาตัวหนึ่ง ตัวบักใหญ่ เฮ็ดจั่งใดสิได้กินโดนๆ หลายคนก็ตอบว่า เอาไปแกง หลายคนก็ตอบว่า เอาไปตากแดด เอาไปหมัก เอาไปอิหยังก็แล้วแต่ ไปเฮ็ดปลานั่นปลานี่ แบ่งปันคนรอบข้าง หรือคนข้างบ้าน หรือคนในหมู่บ้านนะคะ เวลาเพิ่นมีหยัง เพิ่นก็สินึกถึงเฮา เพราะเฮาก็เคยเอาไปให้เพิ่นกิน นี่แหละ ก็คือว่ามีอาหารเยอะๆ ทำยังไงมันถึงจะกินได้นาน กะจั่งซี้ล่ะค่ะ กินได้นาน มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีหลายอย่างให้กิน นอกจากไปกินแกงหน่อไม้ใส่ปลาค้อ ก็ยังสิได้กินขนมพู้นแหล้ว เพิ่นเฮ็ดขนมเพิ่นก็ยังนึกถึงเฮา นี่ล่ะ ฉะนั้นต้องรู้จักการแบ่งปัน เราอยู่ด้วยกันเป็นสังคมนะคะ คำว่าสังคมไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เราอยู่กันเป็นสังคม อยู่กันหลายคนนะคะ อยู่กันเป็นหมู่คณะ โอเค ถ้าเราพึ่งพาตัวเองได้ ไม่ต้องช่วยให้ใครช่วยเหลือ อันนั้นก็แล้วแต่คุณนะคะ แต่ถ้าตราบใดชีวิตนี้คุณยังต้องพึ่งพากันอยู่ หรือพึ่งพาคนอื่นอยู่นะคะ การแบ่งปันหรือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หรือการมอบสิ่งดีๆ หรือน้ำใจต่างๆ หยิบยื่นให้กันนะคะ มันก็คือสิ่งสำคัญนะคะ ในการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ บนสังคม บนโลกแห่งนี้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสิ่งของนะคะ หรือไม่จำเป็นต้องเป็นเงินตรา หรืออะไรหลายๆ อย่างนะคะ ตื่นเช้ามาเห็นหน้ากัน ยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มให้กัน ทักทายกัน ส่ำนี้ก็ดีแล้ว ดีกว่าตื่นขึ้นมาเปิดหน้าต่างบ้านออกไป หน้าบูดมืออยู่ ถามว่าผู้ใดสิอยากเสวนาคบนำ แม่นบ่ล่ะ ตบมือให้แหน่สวดๆ อันนี้กะว่าสวย <laughs> จ้า มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะ อยากกินอันแนวส้มๆ ผัดตบท้ายของหวานพะนะ แล้วผัดอันนี้เพิ่นฝากลูกชายมาให้ กินไปชิ้นหนึ่ง พอก่อน อันสำหรับมื้อนี้ก็แซ่บนัวออนซอนเดย์ ก็อย่าลืมเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้กับแซ่บนัวออนซอนเดย์ด้วยนะคะ มื้อใดบ่ได้เห็นแซ่บนัวออนซอนเดย์ ก็เปิดคลิปเก่าๆ เบิ่งถ่าเด้อ พี่น้องป้องปาย สำหรับมื้อนี้สำบายดี สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย